สระค่ะ
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระเอ สระอือ แล้วก็ยังไงต่อ
สระอุ
สระอุ
สระอู
สระอู
สระเอะ
สระเอะ สระเอ
สระแอะ
สระแอะ แอะ
สระแอ
สระแอ
สระโอ
เอล
สระโอ
สระโอ
สระอ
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 สระเออ
สระเออ
ไม่ใช่นี่หว่า สระเออ สระเออ
สระเออ
สระเอีย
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 สระเอือ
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 สระอัว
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 สระอำ
สระอำ
ไม้มูสระไม้ม้วน
สระไม้ม้วน
ไม้มลาย
สระไม้มลาย
สระเอา
สระเอา
ตัวลึ
ลึ
ลือ
ลือ
ตัวลึ
ลือ
ลือ กอไก่ค่ะ
กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคออะไรนะ
คอละคัง
คอละคังงองอจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอดอหญิงดอชดาตอมันตักทอฐานทอนางมันโททอผู้เฒ่านอเนนดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอทงนหนูขวควายบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมผอพึ่งทำรังฟฝาทินทานพอพารังทั้ง ฟันซ่าจังพอสำเภากลางใบ มอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงจานศอศาลาเงียบเหงาบอฤๅษีเรือจอสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าสอจุฬาผ้าขยองอ่างนองนองฮอนกฮูกตาโต
อ้าว อักษร A ถึง Z ค่ะ ตัวแรกอ่าน
A B C D G
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N O P
Q
Q
R
R X
S T
T U V W X Y Z
โอเค อ้าว ตัวเลข1 ถึง 0เลขแรก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเค
2 1 2 2 2 4 2 4 8
2 3 6
2 3 6
2 4
2 4
2 5
5 4
2 6
2 6 12 2 7 14
2 8
2 8 16
2 9
2 9 18
2 10
2 10 เป็น 20
2 11
2 11 เป็น 22
2 12
2 22 เป็น 24
3 1
3 1 3 3 3 4
3 2 6
3 2 6
3 3 เนี่ย 3 3
3 3 6
3 3 9
3 3 9
3 4 12
3 4 12
3 5
3 5 15
3 6
3
18
3 6 18
3 7
3 7 14
3 7เป็น 21
3 7 เป็น 21
3 8
3
24
3 8 24
3 9
3 9
27
3 9 27
30
30 เป็น 30
31
31 เป็น 3
33 31เป็น ท่องสิ31เป็น 31เป็น 33
31 เป็น 33
32เป็น 36
32 เป็น 36
32เป็น 36อ้าว 4 1
4 1 4
4 2 4 2 8
4 2 8
4 3 12
4 3 12
4 4
4 4 14
16 4 5
4 5 20
20 4 6 24
4 6 24
4 7 4 7 28
4 7 28
4 8 4 8 32
4 8 32
4 9 4 9 36
4 9 36
40 40เป็น40
40เป็น40
41เป็น44 41เป็น44
41เป็น44
42เป็น48
42เป็น48
51
51 5
52ได้ไหมไม่ห้าได้ไหม52 10
52 10
53 15
53 15
54 20
54 20
55 25
55 25
56 30
56 30
57 35
57 35
58 40
58 40
59 45
59 45
50 50
50 50
51 55
51 55
52เป็น60
52 60
โอเคจบ